ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเออเซิร์ฟจีนสามเซิร์ฟที่มันแบบปิดพร้อมกันครับ คือจริงๆนะตอนนี้มันเข้าไม่ได้สักเซิร์ฟเลย มันมันแบบปิดพร้อมกันเลย อันที่จริงก็เหลือสามเกมนะ ที่มันเป็น ไม่เชิงว่าของแท้ มันก็ก๊อปกันมา แต่เพียงแค่ของฟรีเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ ไม่อะถ้าเทียบกับพวกเซิร์ฟจีนเวียดนามแล้ว เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟแบบเล่นปกตินะ ใช่เราเลยจะมาเล่นเกมนี้ เพราะว่าแม่งเข้าไม่ได้เลย ส่วนเซิร์ฟพวกธรรมดาผมก็ยังไม่ค่อยได้แบบฟาร์มอะไรมาก ส่วนมากจะเล่นเกมอื่นมากกว่า ก็มีคลิปดองอื่นนะ แต่ยังไม่ได้เอามา อย่างแรกเลย ต่ำสุดเลย เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ผมเหลือน้อย เอาถ้าเอาแบบภาพระดับสูงสุดเหมือนเหมือนแต่ก่อนรับรองกระตุกตาย เอ่อ ตั้งค่าเสียงเสียง เสียงเอฟเฟกต์ อืม เงียบกริบ ผมตั้งไว้ประมาณนี้เนาะ ระดับเสียงเอฟเฟกต์ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเบาเกินไปก็ขออภัยด้วย มา อืม หลังจากที่ไม่ได้มาเล่นนาน ตอนนี้มันก็รีแรงแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ใน rank เอ่อ Elite เราต้องขึ้นไป เอสเบิร์น เอสเบิร์นให้ได้ โอ้โห ต้องใช้แต้มตั้งพันหก ไม่ได้ว่าขนาดนั้น เราจะเอาแค่กรอบตรงนี้พอ แต่เราจะไม่ดันจนไปถึงกรอบหรอกนะ เพราะว่า อีกนาน มาดูกันว่ามันจะตึงสักแค่ไหน ตอนนี้เสียงค่อนข้างจะแหบหน่อย มีอาการ เออ มีอาการปวดหัวตัวร้อน โอ้โห หาห้องโคตรไว อ่า ส่วน skin มันน่าจะไม่ดาวน์โหลดนะ เพราะว่าผมปรับภาพแบบกากสุด ผมเชื่อมั่นในตัวไหนดี โอ้โห Attacker โอ้โห Speeder เออ ทีมบางเกิน ทีมโคตรบาง ผมขอเรียนบน แล้วต้องเสียสละแล้วครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าทีมผมจะเอา Attacker ไปเพิ่มคือทีมจะโคตรบาง เดี๋ยวภูรินมันจะได้แบกคนเดียว เอ่อ ส่วนไอเทมที่ผมจัดไป โอเค ประมาณนี้ อันนี้มันช่วยหรือเปล่าวะ เมื่อโจมตีโดนเป้าหมาย damage เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือให้ฝ่ายตรงข้าม โอเค มันบวกความเร็วการโจมตี น่าจะโอเคแล้ว ไอเทมนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแบกไก่สี่ตัว เจ๊มาดูกันว่าใครจะได้แบกใคร อุ้ย พอปรับภาพแบบกากๆแล้ว เหมือนภาพมันจะแตกๆด้วย ปกติชื่อมันไม่ได้แตกขนาดนี้ เวลี่กูดเลยกู อู้ นี่สินะเขาเรียกว่าภาพโคตรพ่อโคตรแม่กาก โอ้โหกากจริงเนี่ยดูพุ่มไม้ครับท่านผู้ชมดูพุ่มไม้โอ้โห เฮ้ยปิกาจูยาอ้าวจะละทำไมเนี่ยมันเป็นเอ่อแอดแอทแทกเกอร์ไม่ต้องการ เออช่างมันเถอะ โอ้ไม่พิ้วไหวแล้วปรับภาพกาก เออปิกาจูตูขอโทษอ่ะเอาเอาไปเอาไปกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ มันมาละ จะเอาแต้มสี่แต้มเหรอ เอ้ยเอาผิดเกือบไปล็อกมัน นี่โจบเลยโดนปิกาจูลาดฟอกโกฟอกโก อืม โดนกดโดนกดยับยับ อะไร กูขอ <laughs> ไปเลย ปิกาจูเดี๋ยวเราช่วย ปิ๊บ โคตรเท่ อุ้ยสกิลปิกาจูโคตรแรง อืมต่อยไปดิ โอ้ยภาพกากแบบนี้มันก็ไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่ อืมอืมเอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันตีไปก่อน ค่อยเข้าไปละ จังหวะนี้ ไปไหวไหวไหวเจาะโล่เจาะโล่ เอ้ยลืมไปมัน nerf แล้วมันไม่เจาะโล่เพียงแค่มันตีเร็วเฮ้ยเจ้าเจ้าอืมฟอกโก เลื่อนน้อยขนาดนั้นเนี่ยกระตุกอะไม่กี่ดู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 โอ้โหโอ้โห หนักขนาดไหนมาดูจากสภาพตรงนี้เลยครับ ก็การแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้เพียบเลย เว้ยได้กูจริงๆ โอ้โหเดี๋ยวรอปักสัก บอละกูพอละเปิดโหมดโฟกัสเกม <laughs> เล่นง่ายขึ้น ก็ อืม ไม่ได้ช่วย โอ้โหภาพลูคาริโอโคตรแตก อือหือ นี่เปิดโหมดจริงเปล่าเนี่ยแหลกกว่าเดิม นี่สินะที่เขาเรียกว่าพื้นที่ไม่มีจะแดก เช็ดเช็ดเช็ด เอ้ยเอ้ยไปลูคาริโอลูคาริโอมึงปิวไปทางนู้นทำไมโอ้โหเอาแล้วขี้ เราไม่สู้เราไม่สู้ สวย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  ตุ้มกูได้คลิปแรกแล้วกูดีใจ โดลัสตุ้ม ไม่ได้แดกเฮ้ยคิวแรก คิวแรก มาเลยพิกาจูขอเอาสักเก้าแต้มก่อน โดนลัดตอนไหนวะ โหไม่สังเกตไม่สังเกต ไหวไหมแฮปปี้นัท เฮ้ยการมันก่อน ตีโคตรแรงอะตัวนี้บอกเลยตีโคตรแรง มันกล้าว่ะมันกล้ามันกล้ามาตัวเดียว แยกล่างหรือ ชิบละ ไคลิวเก่งกา เข้าไปลาเท่ๆ เจ้าเนี่ยไปเฝ้ายามนะผมว่า แน่นะทำอะไรตรงนี้ เอาดิเอาดิถ้าระยะประชิดก็ไม่มีใครเอาพี่ลง ถึงแม้มึงจะขี้เลย ไม่กล้าชกเผื่อไม่ใช่ร่างจริง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งกล้าโคตรแรงเก่งกล้ามึงถอยมาก่อน โอ้โห เลนบนเราโดนยับยับ เอาดิเอาดิเอาดิอู้ใครริวชิบหายละ ขอแค่สตันมาได้จบอ่ะ ตัวดูเลือดดูเลือด อืม ดูไม่ทันจริงใครริวมันตีหนัก โอ้ภาพแตกเขาเรียกว่าภาพ โฟร์ เค มาฟ็อกซี่มาลิลี เก่งกะ ไม่น่าไหว ดอกไม้ ดอกไม้ไฟ จบแล้วชีวิตตู มาหาสตีน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่อยากใช้ skill อัน ulti ดูเลือดดูเลือดจังหวะนี้ต้องดูเลือดนี่ไงเด้งเลือดโคตรแรงไม่เป็นไรเราถ่วงเวลาให้เก่งกล้ามา โอเคไม่ใช่ ulti แล้วพอถึงฉากอันนี้มันจะไม่มี skill ใช้ ไม่ใช่มันจะไม่มี ulti ใช้ ใครริวทางทางเขาก็ใช้ ulti แล้ว ตอนนี้ทีมผมก็มี ulti อยู่ถ้ารวมกับผมด้วยเป็นสามคน ปิกาจูกับเซราโอล่ายังไม่มี ulti โอเคทีมผมใช้ ulti ไปแล้ว หรือว่าจะใช้ดีวะจังหวะนี้ เดา ไม่โดนหรือว่าโดนวะ อีกแล้ว มาฟ็อกซี่ กันซีซีหรือวะ ตัวกูมันกันซีซีหรือ เชี่ยกบกบมารอลาด เชีย มันลาดได้ เราถ่วงเวลาก็ได้ มอนมอนยา เป็นการเริ่มต้นในการดันแรงที่ดี